ถึงแล้วครับทุกค
นี่คือเมืองบาเกียวครับ
น
ที่เขาว่ากันว่าอากาศเย็นตลอดทั้งปี เราเดินทางกันมาเนี่ยเกือบ เก้า ชั่วโมงเลยนะเพื่อนๆ
เอาเรื่องเหมือนกัน
แต่วิวคือแบบสวยมากอะอย่างสวนเนี่ยคือเดินจากโรงเรียนประมาณ ห้า นาทีคือถึงเลยครับ อันนี้คือวิวที่เห็นได้จากโรงอาหารโรงเรียนเลยนะครับนี่ คืออันนี้มันเลยคำว่าหอพักนักเรียนไปแล้วอะ แล้วถามจริงนี่คือโรงเรียนจริงๆเหรอครับเนี่ย คือนั่งรถมานานก็จริงอะแต่เจอวิวแบบนี้ <laughs> ยอมเลย
มาต่อกันครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ JIC เป็น Main Campus นะครับผม เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าที่เนี่ยมันน่าสนใจยังไงแล้วที่นี่กับที่ Premium Campus อันไหนดีอันไหนเหมาะกับเรามากกว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ JIC Main Campus นะครับก็จะมีทั้งหมด สาม ตึกด้วยกัน แล้วก็จะเป็นตึกที่อยู่ริมเขาเหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตึกแรกนะครับ ตึกนี้เห็นเขาบอกว่าเป็น Dormitory แล้วก็เป็น คลาสเรียนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ตึกนี้นะครับพอเข้ามาถึงสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับ ก็คือจะมีแบดมินตันกลางแจ้งนะเขาบอกว่าฝั่งนู้นเนี่ยคือยิมนะครับ คือยิม แล้วก็อันนี้เป็นหน้าตาของตึกเต็มๆนะ ก็จะมีทั้งหอพักแล้วก็มีห้องเรียนอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง อ่าโอเคครับ ก็ที่นี่นะครับที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยจากที่ Premium Campus ก็คือที่นี่เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการเรียนที่เข้มข้นกว่านะครับ ก็คือวันธรรมดานักเรียนจะไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เลยนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะเน้นไปทางที่คอร์ส ไอ เอลท์ มากกว่านะครับ ก็คือนักเรียนที่เรียน ไอ เอลท์ เนี่ยจะต้องมาเรียนที่ Main Campus แล้วก็หลักสูตรที่นี่เขาจะเรียนค่อนข้างจะเข้มข้นกว่าที่ Premium Campus นะ ก็คือที่ Premium Campus เนี่ยเราสามารถแบบเรียนไปด้วยใช้ชีวิตไปด้วย ตอนเย็นออกไปเที่ยวข้างนอกออกไปนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าที่นี่นะจันทร์ถึงศุกร์ออกไปไหนไม่ได้นะครับ ใครที่อยากเรียนจริงจังมาเพื่อแบบสู้มาเอาคะแนนที่ต้องการเนี่ยที่นี่เหมาะสมเลย นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศของที่ Main Campus แต่โชคไม่ดีอีกแล้วนะครับ มาในช่วง Peak Season ไม่มีห้องให้ดูเลย แต่ให้ดูวิวจากหอพักก่อนละกัน นี่วิวค่อนข้างดีเลยนะ เรียกว่าดีทั้งที่ Premium Campus แล้วก็ที่ Main Campus เลย
ห้องพักที่ JIC Main Campus นะครับ หลักๆจะมีเป็นห้องเดี่ยว ห้องคู่ แล้วก็ห้อง สี่ คน อย่างห้องเดี่ยวเนี่ยก็บอกเลยว่าตกแต่งห้องได้น่ารักมาก แล้วก็มีของใช้ค่อนข้างครบเลยครับ มีโซฟา มีโต๊ะอ่านหนังสือ รวมถึงเตียงนอนแล้วก็ตู้เย็นเนี่ยให้มาเป็นตู้ใหญ่เลย กระจกกาน้ำร้อนไดร์เป่าผมมีครบครับ ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่เลยครับ ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ตามปกตินะครับ ส่วนห้องคู่รูปแบบของทุกอย่างที่ให้มาเนี่ยเหมือนกับห้องเดี่ยวเลยครับ ต่างกันก็แค่เตียงนอนที่มีเพิ่มขึ้นมาให้ ห้องพัก สี่ คนที่นี่ก็มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกเลยครับ แบบแรกที่จะให้ดูเนี่ยอันนี้น่าอยู่มากนะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบ loft ห้องนี้จะมี สอง ชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นพื้นที่ใช้สอย มีโซฟา โต๊ะนั่งเล่น ตู้เย็น ห้องน้ำ จะอยู่ชั้นล่างทั้งหมดเลย ชั้นบนจะมีเตียงนอนทั้งหมด สี่ เตียงครับ พร้อมกับโต๊ะอ่านหนังสือแล้วก็ที่สำคัญนะ ห้องน้ำเขาจะแยกห้องอาบน้ำกับห้องน้ำมาให้ด้วย อีกรูปแบบหนึ่งก็น่าอยู่ไม่แพ้กันเลยครับ แต่อันนี้จะเป็นแบบเตียง สอง ชั้น มีม่านปิดให้นะ แล้วก็จะมีโต๊ะอ่านหนังสือเอาไว้ให้ถึง สี่ ตัวเลย มีตู้เย็นตู้เสื้อผ้าห้องน้ำก็จะแยกห้องไว้เหมือนกันเลยครับ
อันนี้เป็นชั้นบนครับ ชั้นบนก็จะมีคลาสเรียนแล้วก็มีที่นั่งเล่นริมระเบียงแบบนี้นะ และนี่นะครับชั้นบนของ dormitory ก็จะมีคล้ายๆห้องครัวเล็กๆนะ เอาไว้ให้นักเรียนสามารถทำอาหารแบบเล็กๆน้อยๆได้นะครับ รามงราเมงมีตู้เย็นมีเครื่องทำน้ำอุ่นกระทงกระทะนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็ชั้นบนของหอพักนะครับจะเป็น classroom นะครับก็จะเป็นห้องเรียนแบบนี้ มีทั้งห้องเดี่ยวแล้วก็ห้องแบบกลุ่มนะครับ อย่างที่บอกนะที่นี่เขาจะเน้นมาที่คอร์ส ไอเอลส์ นะ ซึ่งคอร์ส ไอเอลส์ เมื่อกี้ที่นั่งฟังเนี่ยก็จะค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะครับ คือเรามาปุ๊บ มาลองสอบดูก่อน วัดคะแนนก่อนนะครับ เขาจะรู้ว่าเราอยู่ในระดับไหน แล้วก็แต่ละระดับในการเรียนไม่เหมือนกัน สอบ mock test ที่นี่นะครับ มีสอบทุกอาทิตย์ แล้วก็มีการวัดคะแนนใหม่ทุกอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักสูตรที่เขาจะสอนมาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามคะแนนนะครับ แล้วก็เขามีการปรับหลักสูตรทุกๆสอง week ด้วย อย่างเช่น week แรกเราไปเรียนเนี่ยเราเรียนครบเลยนะครับทั้งสี่ skill ฟังพูดอ่านเขียน แต่พอเราลองทำแล้ว การฟังดีแล้ว การพูดดีแล้ว อ่อนเรื่องการเขียนเขาก็จะปรับเปลี่ยนหลักสูตรนะมาเน้นเรื่องการเขียนให้อะไรประมาณนี้นะครับ ยังไม่หมดนะ ด้านริมถนนนะครับ ถ้าเกิดเราเดินทะลุมาก็ยังมี classroom ฝั่งนี้ก็จะเป็นเน้นไปที่ group class เนาะเมื่อกี้เป็นแบบตัวต่อตัว อันนี้ก็จะเน้นเป็นเรียนแบบกลุ่มนะครับ อ่า นี่ก็เป็นส่วนของห้องเรียนเนาะ อันนี้เป็นห้องเรียนที่ไม่มีคนอยู่พอดีเนาะ ก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ แล้วก็เอออากาศเย็นมากนะครับในนี้ อันนี้เป็นที่เรียนแบบห้องใต้หลังคานะ ผมมีกิมมิกมากนี่นะครับ โอเคครับ กว้างขวางน่าเรียนดีครับ ห้องเดียว แล้วก็ในโซนเดียวกันครับ ตรงนี้จะมีส่วนของมินิมาร์ทด้วย ซึ่งจริงๆแล้ว <laughs> เท่าที่ดูมันก็ไม่มินิเท่าไหร่นะเนี่ย คือมีของค่อนข้างเยอะเลยครับ เหมือนแบบ เออมินิมาร์ทย่อมๆจริงๆอะนะครับ ก็คือมีทุกอย่าง ข้าวของเครื่องใช้ ขนาดเนี่ยจานชาม ของใช้ต่างๆคือ มีหมดเลยนะครับ มีหมดเลย เนาะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นของขนมอะไรต่างๆเนี่ยจะมาจากประเทศเกาหลีอะไรอย่างนี้นะครับ ดูสิ ซงซอสปรุงรสอะไรเนี่ย โอ้โห มีครบเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะครับ นั่งพักผ่อนของนักเรียนแล้วก็ ทางนี้จะเป็น เป็นโรงอาหารนั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะมาทานอาหารกันที่ตรงนี้ มาครับ ถ้าเกิดเราเดินลงมาจากตึกเมื่อกี้นะ ตรงนี้ก็จะเจอกับ โซนที่เอาไว้นั่งเล่นนะครับ โซนนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นช่วงเย็นๆดึกๆเนี่ย ตรงนี้จะ ค่อนข้างชิลมากนะครับ สวยมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นตึกที่สองนะ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้นักเรียนได้นั่งอ่านหนังสือเหมือนกัน แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคาเฟ่ แต่ว่าตอนนี้ เขาเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็คือเป็นที่นั่งอ่านหนังสือ แล้วก็เป็นที่ที่มีขายน้ำ มีขายขนมนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน โซนที่บอกว่าเป็นที่นั่งเล่นอ่านหนังสือ แล้วก็จะมีของขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะเป็นพวก ไอศครีมนะ มี บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีขนม มีน้ำอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นที่พักที่นั่งเล่น ต้องบอกว่าที่นี่จริงๆแล้วที่แบบ นักเรียนพักที่นั่งเล่นค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นอีกหนึ่ง dormitory ก็คือเป็น หออีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีทั้งหมดสองหอ มีหอแรกที่เราพาไปดูแล้วก็มีหอนี้ด้วย อ่าจริงๆแล้วน่าเสียดายมากนะที่เราไม่ได้พามาดูห้องจริงๆนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เป็นพีคมากแล้วก็ห้องเต็มหมดเลยครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยกับการพามาทัวร์ JIC นะ ทั้ง Main Campus แล้วก็ Premium Campus เนาะที่เราไปมาแล้ว ก็ความแตกต่างหลักๆเลยนะครับ ก็คือที่ตัว Main Campus ที่เนี่ยจะจริงจังในเรื่องของการเรียนมากกว่า แล้วก็คอร์สส่วนใหญ่ที่สอนจะเป็นคอร์ส ไอ เอล นะครับ ที่นี่มาตรฐานคล้ายๆกันเลยก็คือคุณครูที่จะมาสอน ไอ เอล ได้ต้องได้คะแนน ไอ เอล เจ็ดจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมาเป็นคุณครูสอน ไอ เอล ได้ ดูจากคอร์สเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยอย่างการ mock test เขามีแทบทุกอาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนคอร์สตามระดับภาษาของเราที่พัฒนาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างถ้าเกิดสมมุติว่าช่วงแรกๆมาอย่างที่บอกใช่ไหมมันจะเรียนครบทั้งสี่ skill ฟังพูดอ่านเขียน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรียนไปแล้วเรารู้ว่าเราอ่อน part ไหนคะแนนน้อยที่ part ไหน คุณครูอาจจะเปลี่ยนนะในส่วนของตารางสอนแล้วก็ไปเน้นที่ part นั้นแทนนะครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะมาเรียนทั้งแบบธรรมดา อี เอส แอล หรือว่าจะแบบ ไอ เอล คือได้เลยนะครับ คือใครอยากไปแบบอยู่สบายๆ วิวสวยๆนะครับไป JIC Premium ส่วนใครอยากเรียนหนักๆ อยากได้ตามเป้าหมายที่ต้องการมาที่นี่เลยครับ JIC Main Campus ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คราวหน้าไว้เจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย